ไปสำรวจสันเขาคอหงส์กันค่ะ สัญญาเราจะแข็งแรงสวยและไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะคะ ทริปกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ถึงวันนัดฝนทำท่าตก ไอ ถึงจุดหมายแล้วนะคะ ฟ้าเปิดสู้ๆจ้า ออกเดินแล้วนะจ๊ะ หมอกลอยละล่องอยู่เลยจ้า
หมอกลอยละล่องอยู่ในหุบเขานะคะ นี่นะคะ สาวสวยชุดสีชมพูกำลังเดินไปค่ะ เป็นจุดที่เลยจาก น้ำตกมาแล้วนิดนึงนะคะ จะเดินขึ้นอย่างเดียวเลยหลายกิโลเลยตรงนี้นะ เดินมาได้กิโลกว่าๆ มาเจอสภาพนี้ซึ่งไม่คุ้นเคยกับการมาครั้งที่แล้วนะคะ คาดว่าจะเดินมาผิดทางค่ะ
หนึ่งแชะก่อนที่จะเอาแผนที่ครั้งที่แล้วมาดู ปรากฏว่าต่างกับครั้งนี้จริงๆนะคะ สรุปว่าหลงทางแน่นอนจ้ะ
มาอีกทางแล้วนะคะ ตอนนี้ถูกแล้ว เพราะว่ามาเจอสำนักสงฆ์ค่ะ ที่มีฝนโปรยลงมาหน่อยนึงก็เลยได้โอกาสเอาเสื้อฝนตัวใหม่มาใส่นะคะ ไม่ใช่แค่เดินป่านะ มาถ่ายแฟชั่นด้วยค่ะ
ไปถึงยังไม่ถึงไหนเลย แต่ว่าสภาพโอเคอยู่นะคะ
ยังสดใสอยู่นะ
ใช่
มีแอ่งน้ำนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู
สวยมากเหมือนคล้ายๆนั้นเลย
นะ
สระมรกต
สวยอยู่
สีใสน้ำ
แล้วเราก็สดชื่น เพราะว่าตอนนี้ชัวร์แล้วว่าไม่หลงทางแน่ๆจ้ะ
สวยอยู่
อืม ตอนนี้เดินเข้ามาเข้ามาในป่าลึกแล้วนะคะ ก็เป็นเส้นทางช่วงจากสำนักสงฆ์จะขึ้นไปตรงจุดที่เป็นสถานีโทรทัศน์ช่องห้านะคะ ป่าเห็นไหมคะ ไม่ได้ทึบนะคะ เป็นป่าโปร่ง แต่ว่าทางเดินเนี่ยจะเป็นทางเดียว ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ยังแข็งแรงดีนะคะเป็นปกติดีนะคะ
แข็งแรงมาก
ยังสวยงามอยู่โดยเฉพาะสีเสื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ระหว่างทางก็มีต้นไม้ใหญ่ล้มนะคะ ต้อง ลอดมานิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคนแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้เป็นจุดทางค่อนข้างชันนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่ขึ้นไปถึงยอดเขา ที่เป็นจุดที่ตั้งของสถานีโทรทัศน์ช่องห้านะคะ ก็จะเหนื่อยหอบนิดนึง แต่ทางเดินยังคงโอเคอยู่ค่ะ ร่างกายยังคงโอเคนะคะ มาถึงจุดที่เป็นสถานี โทรทัศน์ช่องห้าแล้วนะคะ แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นด้านหลังของเสา อากาศเห็นไหมคะ แล้วก็มีเสียงหมาเห่า แล้วก็เขามีลวดหนามกั้น เขาเหมือนห้ามเข้านะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะมาโผล่ตรงนี้เป็นครั้งแรก ก็ลอดลวดหนามมาได้นะคะ ลอดง่ายกว่าจุดแรก นะคะ แล้วก็ จะมาเจอสถานีการเรียนรู้ที่สี่ นะคะ ฝั่งนี้ก็คือเป็นจุดที่สถานีเสาอากาศนะคะ ตรงนี้สามารถขับรถขึ้นมาได้ทางถนนซีเมนต์นะคะ